มดา ความหรูหราที่ใช้ได้จริงในทุกวัน ลูกค้าใบนี้นะคะมีสายสะพายแบบสั้นและแบบยาว ถ้าแบบสั้นจะเป็นน้องคนนี้ปรับไม่ได้แล้วนะคะพี่ ถ้าแบบสั้นจะเป็นแบบน้องคนนี้ปรับไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบสายยาวจะปรับได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบการ์ดนะคะ คุณลูกค้าคะเสียบการ์ดได้หนึ่งใบ จริงๆได้มากกว่าหนึ่งใบ แต่บางทีเนี่ยเป็นการ์ดเป็นคีย์การ์ดคอนโดลูกค้าเป็นเป็นเอ่อที่ใส่บัตรเอาไว้แตะ ไว้แตะขึ้นคอนโดนะคะลูกค้าค่ะไว้แตะอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าถอดออกได้แบบนี้เลย หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้วัสดุแบบนี้เป็นไมโครไฟเบอร์นะคะ ลูกค้านะเป็นไมโครไฟเบอร์นะคะ แข็งแรง คงทนและทนทานมากๆ ลูกค้าเขามีซิปหลักให้หนึ่งซิปนะคะ เป็นช่องโดยรอบแบบนี้ไว้ใส่ลิปสติกนะคะ ลูกค้านะ มีช่องเสียบปากกาด้วยลิปสติกใส่ได้ ฝั่งนี้เป็นช่องอเนกประสงค์ค่อนข้างกว้างมากพอที่จะใส่สมุดโน้ตเล่มเล็กได้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นช่องอเนกประสงค์ใส่ power bank ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาค่ะ เป็นช่องเสียบนะคะไม่ว่าจะใส่เป็นกระปุกยากระปุกวิตามินนะคะ ลูกค้าหรือว่ายาดมอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถใส่ได้เลยนะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ พี่ๆขานะ มียังมียังยืดให้ด้วยจ้ะลูกค้าจ๋าฝั่งนี้เป็นช่องอเนกประสงค์ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้ง ตรงนี้เป็นช่องเอ่อใส่ตลับแป้งนะคะ ใส่ตลับแป้งใส่ blush on ต่างๆได้นะคะ เรียกได้ว่าช่องรอบ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยค่ะลูกค้า ฐานกระเป๋ากว้างใส่ของได้เยอะนะคะพี่ๆค่ะ และรุ่นนี้ยังมีช่องซิปซ่อนให้ด้วย ซิปซ่อนค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ ลูกค้านะ ซิปซ่อนของเราเนี่ยเราสามารถใส่ของเอ่อสำคัญสำคัญได้ไม่ว่าจะเป็น book bank พาสปอร์ตนะคะเผื่อมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศ เราสามารถใส่ iPad ได้ด้วยนะลูกค้า ใครมี iPad mini iPad Air ที่อยากจะพกพานะคะ ใส่ iPad ได้เลยสบายๆค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่ซิปด้านหลังค่ะ อันนี้เป็น iPhone Pro Max ค่ะคุณลูกค้า เสียบเข้าไป ใส่ได้สบายๆเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋า จริงๆ ช่องซิปด้านหลังเขาทำมาเป็นช่องเสียบการ์ดด้วยนะคะ ลูกค้านะสี่ห้าหกใบใส่ได้เลย จะใส่เป็นการ์ดแบบซ้อนใบกันก็ได้ อันนี้นะคะลูกค้าขาสีที่ถืออยู่จะเป็นสี Smoke Gray เทาอ่อนอมชมพู ให้ลุคสุด cool ดูทันสมัยค่ะ และถัดไปเป็นสี Mocha Mousse นะคะเป็นสีน้ำตาลอมส้มเบจ soft ละมุนนุ่มนวล ถัดไปจะเป็นสี Storm Cloud เป็นสีเทาหม่น ให้ลุคดูเท่มินิมอลแล้วก็ทันสมัย ถัดไปเป็นสี Arctic Ocean นะคะ สีนี้จะเป็นน้ำเงินเข้มอมเทาค่ะ Classic Black นะคะ Classic Black สีดำสนิท match ง่ายใช้ได้ทุกวันสะพายแล้วสวยแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้า นะคะ ZORA หนึ่ง Monarque ลูกค้าเนี่ยใบนี้ถูกรังสรรค์มาเพื่อสะท้อนตัวตนของผู้หญิงที่เปี่ยมด้วยความนิ่ง ความสงบ เนียบและสง่า ZORA หนึ่งเป็นกระเป๋าที่ถือออกงาน เน้นๆเลยนะใครที่ชอบ ZORA หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเลือกสีพร้อมกัน แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวช่องด้านในให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ด้านในจะเป็นช่องรอบกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ มีช่อง cosmetic ใส่ลิปสติกได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แท่ง แป้งพัฟ blush on กระปุกนะคะ วิตามินต่างๆ ใส่ได้เลย แล้วก็มีตรงนี้เป็นสายรัดมาให้ลูกค้ากันกับอของร่วงของหล่นนะคะ คือเวลาใส่ก็คือจะอยู่แน่นหนาอยู่ด้านในแบบนี้ ถัดไปฝั่งนี้สามารถใส่ ปากกาหรือไม่ก็อะไรก็ตามที่เป็นทรงเรียวยาวหน่อย น้ำหอมพกพา สเปรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหอมลูกกลิ้งหรือว่าน้ำหอมพกพาที่เป็นทรงเรียวยาวหน่อยได้ นะคะฝั่งนี้จะเป็นช่องอเนกประสงค์นะคะ กระดาษซับน้ำมันได้อะไรได้นะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็คือใส่แผงยาได้อีกหนึ่ง แล้วก็มีซิปซ่อนสองฝั่ง ซิปซ่อนด้านในนะคะ จะเป็นแบบหน้ากว้างตีเต็มยาวนะคะ รุ่นนี้สามารถเก็บของได้อะไรได้นะจ๊ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นซิปซ่อนเช่นเดียวกันคุณลูกค้าเป็นซิปซ่อนเช่นเดียวกัน ดีไซน์ด้านนอกเนี่ยหรูหราดูไฮทันสมัยให้โลโก้มาขนาดที่เล็กมินิมอลตามแบบฉบับที่คุณลูกค้าชอบ ด้านหลังมีเป็นช่องซิปให้เราด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะใส่พาสปอร์ตได้ ใส่ book bank ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะใส่การ์ดได้ด้วย บอกเลยว่ารุ่นนี้ทรงสวยจุของได้เยอะ ช่องการจัดเก็บ สิบแปด ช่องการใช้งาน ขนาดความกว้างที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง เซนหรือ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความลึก สิบสองจุดเจ็ด เซนหรือ ห้า นิ้ว ความสูง ยี่สิบจุดสาม เซนหรือ แปด นิ้ว น้ำหนักเบา ห้าร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้น สิบแปด ช่องการใช้งานราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจรีบกดสั่งซื้อได้เลย สีที่ถือรีวิวอยู่ตอนนี้เป็นสี Mocha Mousse นะคะลูกค้าค่ะเป็นน้ำตาลอมส้มเบจ soft ละมุนดูนุ่มนวลนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นสี Light Gray ให้เป็นสีเทาอ่อน โทนอมเบจนะคะ ลุคเท่ cool แล้วก็ดูทันสมัยด้วยนะคะ ถัดไปเป็นสี Ruby Wine ค่ะ สีนี้เป็น Ruby Wine นะคะ สีแดงเข้มอมม่วงหรูหราโดดเด่นเพิ่มความมั่นใจค่ะ Dark Brown น้ำตาลเข้มอบอุ่นสุขุมและพร้อมลุย พร้อมลุยทุกสถานการณ์นะคะ สี Dark Brown นะคะ ให้ลุคแบบดูสุขุม และถัดไปจะเป็นสี Classic Black ค่ะ ดำสนิทแมทง่ายใช้ได้ทุกวัน ใครที่สนใจ ZORA หนึ่งรีบกดสั่งซื้อเลย